สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเฮียหลำนำเล่น วันนี้จะมาวิเคราะห์ฟุตบอลของวันอาทิตย์ที่ เจ็ด มกราคม โดยวันนี้จะมาวิเคราะห์บอลทั้งหมด สาม คู่ คู่แรกจะเป็นแมนซิตี้พบฮัดเดอร์ฟิลด์ คู่ที่สองอาร์เซนอลพบลิเวอร์พูล และคู่สุดท้ายซาแลร์นิตาน่าพบยูเวนตุส แต่ก่อนที่จะไปดูการวิเคราะห์บอลทางเฮียมีกลุ่มแจกทีเด็ดทุกวัน ในกลุ่มเฮียบวกกันยับยับหากสนใจเป็นครอบครัวเดียวกับเรา สามารถแอดไลน์มาได้ที่ แอล ยู เอ็ม เก้า คู่แรกที่เราจะมาวิเคราะห์กันคือคู่ระหว่างแมนซิตี้พบฮัดเดอร์ฟิลด์ ก่อนอื่นเรามาดูอันดับคะแนนของทั้งสองทีมก่อนดีกว่า ทางด้านแมนซิตี้แข่ง สิบเก้า นัด ชนะ สิบสอง ครั้งเสมอ สี่ แพ้ สาม อยู่ในอันดับที่ สาม ของตาราง ส่วนทางด้านฮัดเดอร์ฟิลด์แข่ง ยี่สิบหก นัด ชนะ ห้า ครั้งเสมอ สิบ แพ้ สิบเอ็ด อยู่อันดับที่ ยี่สิบเอ็ด ของตาราง ยังไงเจ้าบ้านแมนซิตี้ก็เหนือกว่าชัดเจนและไม่น่าพลาดเก็บชัยแบบถล่มยับ เพราะพวกเขากำลังเครื่องร้อนสุดๆหลังกำชัยรวดสี่หนท้ายทุกรายการและเริ่มคัมแบ็กคืนสู่ความมั่นใจอีกครั้ง เรามาดูสถิติที่พบกันของทั้งสองทีม ซึ่งเป็นทางด้านแมนซิตี้เป็นฝ่ายชนะ สาม เสมอ หนึ่ง ใน สี่ เกมหลังสุด โดยจะเป็นสกอร์สูงหนึ่งต่ำสี่ ต่อไปเราจะมาดูผลการแข่งขันของทั้งสองทีมกันบ้างเริ่มจากแมนซิตี้ สิบ นัดหลังสุดชนะ เจ็ด เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง โดย สี่ นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์สูง สองต่ำสอง ส่วนทางด้านฮัดเดอร์ฟิลด์ สิบ นัดหลังสุดชนะ สอง เสมอ สี่ แพ้ สี่ สี่ นัดหลังสุดเป็นสูง สามต่ำหนึ่ง ต่อมาเราจะมาดูราคาฟุตบอลโดยทางด้านแมนซิตี้แข่ง หก นัดหลังสุด ชนะราคาบอลหนึ่งครั้งแพ้ ห้า โดยแบ่งเป็นสกอร์สูง สามต่ำสาม ส่วนทางด้านฮัดเดอร์ฟิลด์แข่ง หก นัดหลังสุด ชนะราคาบอลสองครั้งแพ้ สี่ โดยแบ่งเป็นสูง สี่ต่ำสอง และต่อไปเราไปดูกันต่อที่ไลน์อัพของนักเตะของทั้งสองทีมและแผนการเล่นเป็นอย่างไรกันบ้าง เริ่มจากแมนซิตี้จะมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ส่วนทางฮัดเดอร์ฟิลด์จะมาในแผน สาม ห้า สอง เรทบอลเอาตรงๆก็ห่างกันหลายขุม ยู เอฟ เอ ครับคู่นี้แมนซิตี้เจ้าบ้านโคตรทีมจากพรีเมียร์ลีก ห้า เกมหลังทุกรายการฟอร์มเยี่ยม เรามาดูกันสักหน่อยว่าทั้งสองทีมมีนักเตะบาดเจ็บกี่คน ด้านแมนซิตี้มีผู้เล่นบาดเจ็บเพียงหนึ่งคน ส่วนทางด้านฮัดเดอร์ฟิลด์มีผู้เล่นบาดเจ็บสี่คนและบาดเจ็บเล็กน้อยหนึ่งคน ผลสกอร์ที่คาดแมนซิตี้เปิดบ้านทุบสี่ต่อศูนย์ มาต่อที่คู่ที่สองระหว่างอาร์เซนอลพบลิเวอร์พูล ก่อนอื่นเรามาดูอันดับคะแนนของทั้งสองทีม ทางด้านอาร์เซนอลแข่ง ยี่สิบ นัด ชนะ สิบสอง ครั้งเสมอ สี่ แพ้ สี่ อยู่ในอันดับที่ สี่ ของตาราง ส่วนทางด้านลิเวอร์พูลแข่ง ยี่สิบ นัด ชนะ สิบสาม เสมอ หก แพ้ หนึ่ง อยู่อันดับที่ หนึ่ง ของตาราง มาที่คู่เอกบอล เอฟ เอ ครับ สองทีมใหญ่ก็มาดวลกันเองซะได้ อาร์เซนอลเจ้าบ้านเลย ห้าเกมหลังมาทุกรายการมีแผ่วให้เห็นชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ สอง ทำให้ในลีกอันดับรุดลงมาแล้วที่ สี่ เรามาดูสถิติที่พบกันของทั้งสองทีม ซึ่งเป็นทั้งสองทีมที่ผลัดกันชนะ หนึ่ง ครั้งเสมอ สอง ใน สี่ เกมหลังสุด โดยจะเป็นสกอร์สูง สองต่ำสอง ต่อไปเราจะมาดูผลการแข่งขันของทั้งสองทีมกันบ้างเริ่มจากอาร์เซนอล สิบ นัดหลังสุดชนะ ห้า เสมอ สอง แพ้ สาม โดย สี่ นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์สูง หนึ่งต่ำสาม ส่วนทางด้านลิเวอร์พูล สิบ นัดหลังสุดชนะ เจ็ด เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง สี่ นัดหลังสุดเป็นสกอร์สูง สองต่ำสอง ต่อมาเราจะมาดูราคาฟุตบอลโดยทางด้านอาร์เซนอลแข่ง หก นัดหลังสุด ชนะราคาบอล สอง ครั้งต่ำสี่ โดยแบ่งเป็นสูง สองต่ำสี่ ส่วนทางด้านลิเวอร์พูลแข่ง หก นัดหลังสุด ชนะราคาบอลสามครั้งเสมอหนึ่งแพ้สองโดยแบ่งเป็นสูงหนึ่งเสมอหนึ่งต่ำสี่ และต่อไปเราไปดูกันต่อที่ไลน์อัพของนักเตะของทั้งสองทีมและแผนการเล่นเป็นอย่างไรกันบ้าง เริ่มจากอาร์เซนอลจะมาในแผน สี่ สาม สาม ส่วนทางลิเวอร์พูลจะมาในแผน สี่ สาม สาม เช่นกัน ลิเวอร์พูลสภาพทีมเป็นรองแน่ เพราะขาดคีย์แมนหลายรายทั้งเจ็บ และไปรับใช้ชาติโดยเฉพาะรายของโมฮัมเหม็ดซาลาห์ คาดว่าใครมาแทนก็คงเติมไม่เต็ม เพราะฉะนั้นมาเยือนของแข่งอย่างอาร์เซนอลก็คงเป็นงานหนัก เรามาดูกันสักหน่อยว่าทั้งสองทีมมีนักเตะบาดเจ็บกี่คนด้านอาร์เซนอลมีผู้เล่นบาดเจ็บสองคนและบาดเจ็บเล็กน้อยสองคน ส่วนทางด้านลิเวอร์พูลมีผู้เล่นบาดเจ็บถึงห้าคน ผลสกอร์ที่คาดเสมอ สองต่อสอง มาต่อที่คู่สุดท้ายระหว่างซาแลนิตาน่าพบยูเวนตุส ก่อนอื่นเรามาดูอันดับคะแนนของทั้งสองทีม ทางด้านซาแลนิตาน่าแข่งสิบแปดนัด ชนะสองครั้งเสมอหกแพ้สิบอยู่อันดับสุดท้ายของตาราง ส่วนทางด้านยูเวนตุสแข่งสิบแปดนัดชนะสิบสามเสมอสี่แพ้หนึ่งอยู่ในอันดับที่สองของตารางเพิ่งจะดวลกันมามาดมาด เมื่อกลางสัปดาห์ในศึกโคปาอิตาเลียและเป็นฝั่งของยูเวนตุสที่เปิดรังไล่ถล่มซาแลนิตาน่าไปถึงหกต่อหนึ่ง แมตช์นี้กลับมาเจอกันอีกรอบในศึก เซเรียอาเรามาดูสถิติที่พบกันของทั้งสองทีมซึ่งเป็นยูเวนตุสที่ชนะสามครั้งเสมอหนึ่งในสี่เกมหลังสุด โดยจะเป็นสกอร์สูงสามต่อหนึ่ง ต่อไปเราจะมาดูผลการแข่งขันของทั้งสองทีมกันบ้างเริ่มจากซาแลนิตาน่าสิบนัดหลังสุดชนะสามเสมอสองแพ้ห้าโดยสี่นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์สูงสามต่อหนึ่ง ส่วนทางด้านยูเวนตุสสิบนัดหลังสุดชนะแปดเสมอสองยังไม่แพ้ใครสี่นัดหลังสุดเป็นสกอร์สูงสองต่อสอง ต่อมาเราจะมาดูราคาฟุตบอลโดยทางด้านซาแลนิตาน่าแข่งหกนัดหลังสุด ชนะราคาบอลสามครั้งแพ้สามโดยแบ่งเป็นสกอร์สูงห้าต่อหนึ่ง ส่วนทางด้านยูเวนตุสแข่งหกนัดหลังสุด ชนะราคาบอลสี่ครั้งเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งโดยแบ่งเป็นสกอร์สูงสองต่อสี่ และต่อไปเราไปดูกันต่อที่ไลน์อัพของนักเตะของทั้งสองทีมและแผนการเล่นเป็นอย่างไรกันบ้าง เริ่มจากซาแลนิตาน่าจะมาในแผน สี่ สาม สอง หนึ่ง ส่วนทางยูเวนตุสจะมาในแผน สาม ห้า สอง ซาแลนิตาน่าขุมกำลังเสียหายเยอะมากไม่แปลกที่เจอกันนัดที่แล้วโดนยำใหญ่ครึ่งโหล แม้ว่าเกมนี้ยูเว่จะต้องมาเยือนบ้างแต่ขุมกำลังและศักยภาพผู้เล่นดีกว่ามาก เรามาดูกันสักหน่อยว่าทั้งสองทีมมีนักเตะบาดเจ็บกี่คนด้านซาแลนิตาน่ามีผู้เล่นบาดเจ็บสามคน ส่วนทางด้านยูเวนตุสมีผู้เล่นบาดเจ็บสามคนและติดโทษแบนสามคน ผลสกอร์ที่คาด ยูเวนตุสบุกทุบสามต่อศูนย์ ส่วนใครที่ชอบคู่ไหนก็สามารถเอาการวิเคราะห์ในคลิปนี้ไปตัดสินใจกันได้เลยแต่ถ้าคอบอลคนไหนอยากตามเฮียแอดไลน์ตามเฮียมาได้เลย ในกลุ่มของเฮียมีการให้ฟุตบอลทั้งสเต็ปและเต็ง รับรองไม่มีผิดหวัง เอาเป็นว่าหากสนใจติดต่อเฮียมาทางไลน์แอดที่แสดงอยู่ได้เลย